ไหนบอกจะไม่ป่วยไง
ขอโทษครับ
แล้วกูจะลงโทษคนดื้อยังไงดี หืม หืม
ครับ
แค่เนี้ย
ผมไม่รู้อะครับ ผมทำไม่เป็นนี่ พี่ ทำก่อนสิ
ทำอะไร
จูบไงครับ
ขอดีๆดิ
ครับ พี่ จูบผมหน่อยได้ไหมครับ
โจฮันให้มาดูแลคนป่วยอ่ะ นี่ พี่ซื้อข้าวมาให้ด้วย กินข้าวนะ เดี๋ยวจะได้กินยา
ขอบคุณครับ
มีอะไรหรือเปล่า
พี่น่าจะรู้ความหมายของมันอยู่แล้วนะครับ ขอโทษที่หลายครั้งผมไม่ฟังพี่ แต่พี่ก็ยังอยู่กับผม จริงๆแล้ว ไม่เคยมีใครดูแลผม หรือทำให้ผมแบบที่พี่ทำเลย ผมเคยคิดว่าทุกๆวันของผมมันดีอยู่แล้วอะ แต่ตั้งแต่มีพี่เข้ามา ทุกอย่างมันกลับดีขึ้น พี่โจฮันครับ ผมชอบพี่ครับ
แล้วทีนี้กูจะไปไหนได้อะ
โลกอาจหมุนโคจรให้เราได้เจอแต่ที่ฉันรักเธอคือความตั้งใจขอให้ฉันดูแลเธอแค่มีเธอก็อุ่นใจไม่ว่าเพราะโชคชะตาหรือความบังเอิญฉันตั้งใจจะรักเป็นเพราะโลกมันกลมใช่หรือเปล่า มันเป็นโชคชะตาใช่ไหมที่พาเธอได้ตามมาหา สบตา มันแรงเกินที่จะต้านทาน
เหนื่อยเหรอครับ ถ้าพี่ไปบอสตันพี่จะไม่เหนื่อยกว่านี้เหรอครับ
อืม แต่หลังจากกลับจากบอสตันก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละ
พรุ่งนี้ผมติดสอบอะครับ ไปส่งพี่ไม่ได้แน่เลย
ไม่เป็นไร เตรียมตัวสอบไปเถอะเราอ่ะ
โอ้
ดูทำหน้าเขา เป็นไร ทำไมทำหน้างั้นอ่ะ
อยากไปส่งนะครับ
ครับผม เออ แค่นี้ก่อนนะครับ มึงมีสอบไม่ใช่หรอ
ครับ แต่ก็ยังพอมีเวลาอยู่อะครับ เลยรู้สึกเสียดาย ถ้าไม่ได้มาส่งพี่
กูไม่คิดเลยว่าการไปบอสตันของกูมันจะยากขนาดนี้
อย่ากินแต่กาแฟนะครับ กินข้าวให้ครบสามมื้อด้วย ผมต้องคิดถึงพี่มากๆแน่เลย รีบกลับมานะครับ
กูไม่ไปแล้วดีไหม
ได้ครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับ ผมก็ต้องไปสอบ
ตั้งใจสอบนะรู้ไหมหึ ไป เนี่ย